สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมกับเกม Pokemon Yuval Alpha นะผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกเปล่านะฮะหรือว่า Yuval น่าไม่รู้ก็เหมือนกันครับผมนะลองให้ Google อ่านดูครับ
Yuval.
Yuval <laughs> โอเค <laughs> มันอ่านว่าอะไรช่างมันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมเลยนะครับผม ว้าวนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Pokemon ฉันมีชื่อว่า ทิรัสเร นะฮะเป็น professor ประจำภูมิภาคนี้เหรอ อ๋อครับค้นหาเกี่ยวกับ Pokemon นะเกี่ยวกับการกลายร่างเมกานะฮะมันเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับภูมิภาคนี้นะครับผม โอ้โหฮะเมกาเหรอ โอเค พิรัสมอนไม่ใช่ Pokemon เหรอ มันสามารถกลายร่าง โอ้โหครับอันนี้เป็นเมกาไรโบนเลยครับที่ให้มาดูเมื่อกี้นะครับผม โอเคขั้นแรกครับผมสร้างตัวละครครับ ไปครับผมนะฮะ Saiber โอเค ชื่อว่า Saiber นะ yes yeah เริ่มต้นออกเดินทางในโลกที่สวยงามเหล่านี้จะมี Pokemon มากมายรอคุณอยู่ เฮ้ย item อะ <laughs> ตัวละครมันหมวกมันลอยๆมันไม่ขยับจะได้ไงไม่รู้ โอเคครับ item store ครับผม potion 5 ขวดนะฮะ เอามาครับ เป็น ROM hack เสียงเพลงแบบ กดเสียงเพลงแบบ Pokemon ภาค Black White นะครับผม text speed ให้ fast ไปเลยนะฮะ เป็นเพลงของภาค Black White ครับ ไปแล้วนะ เฮ้ โอ้ลูกนะฮะจะออกเดินทางเหรอ เอาเรียน running shoe ไปด้วยดิกด B เพื่อวิ่งนะ โอเคแล้วจับแล้วกลับมาด้วย Flora Village สวัสดีครับ เฮ้ Forgotten นะฮะผม วันนี้เป็นวันที่อะไรล่ะเป็นวันที่เราจะต้องไปรับ ครั้งแรกของเรานะไม่ได้บอกว่ารับ Pokemon นะกับ Pokemon ที่พาร์ทที่ professor นะครับ แต่โชคร้ายไปหน่อยนะฮะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขา นะต้องทดลองเอาไปไหนแล้ววะ โอเคนะเราออกรอกันในอีกไม่ช้าไป มันเป็น NPC ข้างทางใช่ไหมเป็นคู่แข่งเราหรอ วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งเลยละ สวัสดีครับไอชอเชมินเมติคอล Pokemon โอ้เชมินเป็น Pokemon มายาประจำหมู่บ้านนี้เนี่ย ไม่มีอะไรฮะ Professor มาอยู่ที่แลบนี้ ก็อยู่หน้าเมืองแน่นอนอ่ะ ตึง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  อ่ะ speed ไปก่อน สวัสดีครับ กำลังเล่นกับปิกาจูอยู่ครับ เข้าไปในป่าเลยครับ เฮ้ย อะไรนะ มีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่น Sparking Stone นะ สงสัยว่าจะเป็นยังไง เอาไปให้ด็อกเตอร์ไหม เฮ้ย นะนั่นมัน แมนทริก let's go อ๋อเมื่อว่าแมนทริกคือตัวอะไร ตัวนี้ครับ โอเคครับ มันจะตัวไรโบนั่นเอง ไม่เป็นไรนะ Saiber ผมโอเคครับลุง เนี่ยฉันกำลังตามหา การค้นหาใหม่เลยนะที่มันค้นพบการสร้าง นะสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่นะครับ จะเอากลับไปที่แลบ ไปแลบไปแลบไปแลบ แลบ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  แลบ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  โอเคไปแลบ โอ้โหมีมอนตัวเดียวเลยฮัลโหล Saiber <laughs> นะ ตอนเมื่อกี้นะครับผมเจ้าตัว spear โจมตีคุณนะครับ เข้าใจแล้วได้ไหมว่าทำไมอ่ะ ตอนนี้แสดงให้ฉันเห็นทีว่าหินที่ฉันอยากจะให้เห็น นะนี่คือ Mega Stone โว้วจริงดิ นะ มันคิดว่ามีผลกับเจ้าตัว spear ด้วยที่มีเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ นะฮะหินนี้ โอเคนะครับการค้นคว้ามันไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นฉันจะให้คุณเป็นพิเศษแล้วกัน1ชิ้น ได้ริโอรุ ว้าวด็อกเตอร์โคตรดีเลย โอเคใครมา เซเลน่าชื่อคุณนะเนี่ย Saiber นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น นะฮะ Where is my นี่เป็นของฉันเหรอ นะฮะใช่มันอยู่บนโต๊ะข้างหน้านั้นเลือกมันสิเซเลน่า เอาลองของผมล่ะ ของผมล่ะครับของผมอยู่ไหนครับ นี่คือ Pokemon เริ่มต้นทั้งสองที่ได้รับการเชื่อมต่อกับพลังของเมกาสโตนนะฮะ คุณทั้งสองต้องเลือกที่จะช่วยฉันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ Saiber ริโอรุโอ้ผมได้ริโอรุแล้วนี่หว่านะและเซเลน่า อ๋อกับลูราโทสนะผมจะกลายร่างเป็นเซอร์ไนท์เนาะ นะครับจะเป็น master แห่ง Mega Evolution นะครับผมนี่ Pokemon สำหรับคุณ โอเค นี่โปเกเด็ก โอเคนะครับ ตอนนี้ท้าทายนะผมกับเมกาทั้ง 5 ด้วย นะครับผมที่จะอยู่ใน The Mesca Region นะครับผมคือภูมิภาคเมสกาเหรอครับ คุณสามารถเริ่มต้นนะฮะ ด้วยสิ่งที่อยู่ใกล้เคียงที่สุดก็คือการพัฒนาร่างเมกาลูคาริโอนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไปเจอกูรูที่เซ็นทรัล ซิตี้ ได้เลย Saiber อย่าลืมแสดงให้เห็นเขาว่าคุณมีเมกาสโตนและคุณได้รับมาจากถนนหมายเลข1นะฮะ และ มันทำให้คุณได้ทราบว่าเขาพูดว่าอะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้น ได้เลย ป่ะ หมวกไม่ขยับอ่ะ <laughs> ลุงมาทำอะไรที่นี่ครับ ดูทีวีครับอ๋อโอเคไหนทีวีอะลุง อ๋ออยู่ข้างโน้นทำไมมันนั่งเฉียงยังเลยลุง ตรงนี้สวัสดีครับทำอะไรอยู่อ่ะ โลคอนอโรล่าทำไมอ่ะสวัสดีครับมีของไหมครับ โนจะปล้นบ้านเขาหน่อยไม่ได้ฮะ โอเคไปที่ถนนหมายเลข1ครับผม จัว อ้าวฉันรอคุณอยู่ คุณรู้หรือไม่การจะไปเดินทางไปที่อื่นเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน การต่อสู้นะฮะกับ Pokemon ที่น่ารักของฉัน ลาลูโทส battle กันเถอะ Saiber Let's battle versus Pokemon Trainer เซเลน่า ริโอรุ shiny ด้วยโอ้โห Quick Attack Quick Attack Quick Attack เรียบร้อย โอ้เป็นการต่อสู้ที่ดีนะครับผมการเริ่มต้นนะและเราหวังว่าจะได้เจอกันใหม่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ potion ขวดหนึ่งครับ ลัตต้าว่ะ Quick Attack Quick Attack เรียบร้อย เปลี่ยนตัวเอาฟอร์ไซออกนะ เอา potion ติดมาตัวอันหนึ่งอะ สวัสดีครับ เอาบ็อกซิตี้ฮิวก่อน ตึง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  มีโปเกบอลขายนะครับผม ซื้อ10 ลูกสิ โอเค ได้อะไรก็ไม่รู้อ้าวหายไปแล้วเรียบร้อย Escape Rope นะฮะ Potion ซื้อไป4ขวดแล้วมั้งโอเคประมาณนี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำอะไรที่นี่ครับ สวัสดีครับ เมืองเยอะจังเลยครับ คือแบบบ้านคนเยอะมากฮะ ไม่รู้จะไปทักทายใครก่อนดีฮะ สวัสดีครับ Quick Attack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  ตายห่านะเฮ้ยเมื่อกี้ได้อีวีมาเลยเหรอ Tackle ทำไมเด็กข้างทางมันโหดจังวะ ทางเข้าป่าตรงนี้ใช่ไหม โอ้ฮะ อะไรมันดังป๊อกป๊อกป๊อก โอ้มีมอนเยอะจัดเลยฮะ นี่แค่ตัวแรกครับผม Quick Attack ครับ Quick Attack ครับ โอเค เฮ้ย EP แชร์ออด้วยเหรอ Quick Attack Quick Attack โอเค Metal Claw Metal Claw ได้ครับ โอ้โหฮะฮิวก่อนเลยครับ เด็กคนแรกก็จะไม่ไหวแล้วครับ ฮิวก่อนนะจ๊ะ แอบฮิวเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสงสัยอยู่นี่นะ จะเข้าป่าแล้วนะ เมสกาเลนฟอเรส ดึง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  ลุง นะ from there I can feel the aura นะลุงแบบว่าฉันสัมผัสได้ถึงออร่าบางอย่าง นะในที่สุดฉันก็หาคุณเจอ ฉันต้องการค้นหาเทรนเนอร์ที่มีลูคาริโอพิเศษ เขาโกหกไหม เมื่อ 20 ปีที่แล้วฉันเป็นเด็กนะครับผม ฉันค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งบางอย่าง นะฮะ โอเค Pokemon นะ ตำนานเกี่ยวกับเมสกาลีเจียนนะครับ เนี่ยใครบางคนเนี่ยเขามีลูคาริโอ และเขาจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเมกานี้ได้นะฮะ เขาจะทำลาย แผนชั่วร้ายทั้งหมด และฉันจึงเริ่มค้นหาเกี่ยวกับ ไลโอริโอรุ นะ มาแล้วหลายพันตัวนะครับผม กับหลายเทรนเนอร์ ตอนนี้นะเธอ นะเป็น Pokemon พิเศษทั้งสองคนเลย อ๋อคือเป็นริโอรุ shiny ใช่ไหม ตอนนี้นะฮะ ฉันจะให้สิ่งที่ล้ำค่าของคุณ โอ้โห เมกาบาเลตนะผม งานของฉันนะมันจบลงแล้วฉันสามารถพักผ่อนได้แล้ว Saiber อย่าลืมดูแลสิ่งที่ฉันให้คุณ เกี่ยวกับสร้อยข้อมือนี้นะคุณจงใช้ให้มันได้อย่างเชี่ยวชาญ ฉันหวังว่าจะเป็นสิ่งนั้น จงเชื่อมั่นในตัว Saiber และลูกของคุณจะต้องเติบโตขึ้นมากกว่าไปกว่านี้ คุณจะต้องแข็งแกร่งขึ้น นะต้องแข็งแกร่งขึ้นแล้ว bye bye Saiber ฉันหวังว่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ได้เลยลุง บัวมา ไม่ท่านคลอ ไม่ท่านคลอโอเค ไม่ท่านคลอ ไม่ท่านคลอ ตัวอะไรปะเนี่ยเมทัลคลอ เมทัลคลอ เมทัลคลอ เมทัลคลอโอเค ดวงไครอสเมทัลคลอ เมทัลคลอ ทันคลอ โพชั่น เมทัลคลอ เมทัลคลอ โอเค โคคูณ โคคูณ โอเคไม่เปลี่ยน Potion Metal Claw Metal Claw เนี่ยเรียบร้อยครับ ผมมี Potion Potion ครับ Metal Claw ยังเหลือ Quick Attack ครับ Quick Attack ครับเราไม่ต้องห่วงเรื่องเราจะติดพิษแล้วนะครับผมเพราะเราใช้ริโอรุนะครับผมริโอรุเนี่ยเป็น Pokemon ที่ไม่ติดพิษนะฮะ มา เด็กเยอะจัดประหลัดบอกนะลุงตู่ไม่ออก โอเค ไม่ครับ ผมจะไม่เรียนท่าประเภท Fairy เนาะมันจะไม่ได้กลายเป็นไอ้ก็ตัว อะไรนะ ไอ้อีวีธาตุ Fairy อะนะเพราะว่าผมอยากจะใช้อีวีร่างอื่นดีกว่านะฮะ โอเคนะเพราะลบไปแล้วแหละขี้เกียจโหลด save ถ้าโหลด save ต้องเริ่มใหม่เลย <laughs> save เลยนะอีวี Fairy อะไรแล้วละ save ทับไปแล้ว เฮ้ย Pokemon เหล็กติดพิษด้วยเหรอครับโอ้โหอ่ะตายหาแล้วท่านผู้ชม โอ้โห โดนตีจนติดครับ Metal Claw ครับ Metal Claw ครับ เปลี่ยนแป๊บ ติดพิษครับ โอเคยาแก้พิษก็ไม่มี ใช้ท่า Tackle ครับ Tackle ครับ Tackle ครับ ไปเปลี่ยนแล้วครับ Tackle ครับ Tackle ครับ ชนมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายเอง โอ้ครับไอตัวนี้มันตีง่ายฮะ ผมจะได้อีวุยไฟครับผมนะฮะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า booster นั่นเองฮะ งานหยาบละคุยไทยครับ Metal Claw Spear Metal Claw Metal Claw Potion ครับ Metal Claw โอเค จะเดินได้อีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะ โอเคไปต่อครับ เฮ้ยอะไรอะ Antidote โอ้โห เหมือนพระเจ้ามาโปรดครับผมยาแก้พิษ <laughs> ยาแก้พิษครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวนะเรียวลูกใส่ item อะไรอยู่ครับเอาออกมาครับ มันต้องใช้ผม potion นะ เหมือนพระเจ้ามาโปรดเหมือนรู้อ่ะเตรียมยาแก้พิษเอาไว้ให้ด้วย Metal Claw ครับ เหมือนเขาจะรู้อ่ะ Potion ครับ รัตตาต้านะครับผม Metal Claw ครับ ท่านคลอฮะท่านคลอครับ นะครับจัดไปอีกครับ Quick Attack ครับ Metal Claw ครับ หมดแล้วครับ Quick Attack อย่างเดียวครับ เติมเลือดครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Rainforest เรา is up ถนนหมายเลข2มา ฮิโตคาเงะ โอ้ Quick Attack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  โอ้โหเมื่อก่อนฮิโตคาเงะเนี่ยครับผมเคยเป็นผู้นำหมู่บ้านโฮคาเงะมาก่อน <laughs> ไม่ใช่ดิอะไรนะ เคยเป็นโฮคาเงะมาก่อนนะ <laughs> ผู้นำหมู่บ้านโฮโนฮะ มียศเป็นคาเงะก็ต้องเป็นผู้นำโฮโนฮะแน่นอน แต่ถ้าแบบฮิโตจันอังคารนะฮะแสดงว่าเป็นผู้นำประเทศ <laughs> สารขันแถวนี้แน่นอน ผมว่า center อยู่ไหนครับ โอ้โหทำไมเมืองมันใหญ่ยังวะ อยู่ไหนครับเนี่ย มีแต่ตึก ห้องสมุดอ้าวเจอใครเนี่ยครับ อ่ะเดดิมยาฮูอะไรวะงง อ้าวฟังนะทั้งสองคน ที่นี่คือห้องสมุดไม่ควรเสียงดังนะครับอ๋อครับ เด็กน้อยทั้งสองคนนะนี่คือกฎ คุณต้องจ่ายมานะฮะค่าปรับนะครับผมเสียงดังในห้องเนี่ย โอ้คุณคือกูรูการพัฒนาร่างเมกาที่ เซ็นทรัลใช่ไหมเซ็นทรัลซิตี้ใช่ไหม กำลังหาหนังสือเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาร่างเมกาอยู่เหมือนกันนะฮะผม นะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากนี้ ถ้าคุณมาที่นี่นะเพื่อเรียนเพื่อหาหนังสือนะสามารถทำได้โปรด นะพูดดังๆ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเอาไร Saiber ฮะ ฉันกำลังกลับอ่านหนังสือ ดอนคอนะโปรดโทรหาฉันก่อนที่จะพูดจบนะ โอเคได้เลย อย่าเรียกฉันก่อนที่ฉัน โอเค Mega Evolution นะครับผม เป็นเรื่องลึกลับปรากฏการณ์ที่ตอบสนอง ต่อกันเท่านั้น ในการต่อสู้ เพื่อที่จะการล่าเมกาอีโวส่วนใหญ่ Pokemon นั้นจะต้องถือครอง หินนะฮะที่เหมาะสม สำหรับตัวเทรนเนอร์จะต้องมี keystone อ๋อนะฮะบรรลักษ์รู้บางอย่างเกี่ยวกับสิ่งนี้แน่นอน นะฮะผมไปถามเขาได้ไหม นะเกี่ยวกับหนังสือ เล่มต่อจากนี้ ทำไมหนังสือเล่มเดียวมันบอกนิดเดียววะ บรรณารักษ์อยู่ไหนวะ อ๋อโอเค เฮ้ยนั่งลงสินะฉันจะบอกว่าทำยังไง นะการพัฒนาคุณต้องการเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาร่างเมกาใช่ไหมโอเคฉันเป็นกูรู ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นนักเรียนของProfessor Light ใช่ไหมดีนะฉันเป็น อะไรนะ คนที่เรียกว่า Master of the All Mega Evolution Guru ใน Imesca โอ้โหชื่อยาวโคตรเลยฮะ แล้วฉันจะบอกเพิ่มเติม เวลนี่คือสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น นะในวันของฉัน นะ <coughs> ขอดูหินที่คุณมีที่คุณได้มาจากที่นั่น โอ้สุดยอดไปเลยบอยนะฮะ นี่คือ Mega Stone นะฮะ มากับฉันที่กับไอ้เจ้าตัว ไอ้อะไรสไตร์ไม่ใช่สไตร์แล้วก็ว่าเรียกว่าอะไรนะ spear ฉันต้องการหินนี้ให้เจ้าตัวบีดิวของฉัน นะ นอกเหนือจากการวิวัฒนาการร่างเมกาและก็ Mega Evo Let's Battle versus Guru Franklin ส่งเมกามาเลยเหรอ แกร่างเมกาแล้วเหรอ โอ้โหครับไม่ได้พักด้วยฮะ Quick Attack ครับผมโอ้ตายฮะ Tackle ฮะ Sleep Powder โอ้โห Poison Powder ครับผม เอื้อตายห่า อ้าวต้องชนะลุงให้ได้เหรอเนี่ยครับ โอ้โหฮะ ต้องไปทำเนื้อเรื่องใหม่อีกรอบแล้วเนี่ยโอเคเอาไปว่าเดี๋ยว part นี้ไว้เพียงแค่นี้กันก่อนครับผมเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม